รถไฟฟ้ากำลังจะเกิด จัดแสดงโมเดลรถไฟฟ้า แก้ปัญหารถติดปทุมธานีแบบถาวร อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด เกี่ยวกับรายการเล่าข่าวของกระทรวงคมนาคมนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับจังหวัดปทุมธานี เกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้า ที่นายกอบจ.ปทุมธานี จัดแสดงโครงการศึกษารถไฟฟ้าโมโนเรล อบจ.ปทุมธานีนะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้ว เป็นอย่างไรบ้างกับโครงการนี้ หลังจากที่ได้เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ฟิวเจอร์พาร์คจัดแสดงโมเดลรถไฟฟ้า แก้ปัญหารถติดปทุมธานีแบบถาวร รองรับสวนสัตว์คลองหก จัดแสดงเป็นเวลา สาม เดือน เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด ที่ลานอไลปาร์ค หน้าประตู จี สิบเอ็ด ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค และสเปซ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค และสเปซ ร่วมกับอบจ.ปทุมธานี จัดแสดงโครงการศึกษารถไฟฟ้าโมโนเรล และโมเดลรถไฟฟ้าโมโนเรลจำลอง ที่จะบอกถึงจุดตั้งของสถานี และเส้นทางการเดินรถไฟฟ้าโมโนเรล โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกอบจ.ปทุมธานี นายอมรเทพ เพชรกำแพงแสน ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค ร้อยตำรวจเอกดอกเตอร์ตรีลุป ธูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต เข้าร่วมชมพร้อมอธิบายถึงที่มาที่ไปของโครงการ และข้อซักถามของประชาชนที่เข้าชม ซึ่งการจัดแสดงโครงการศึกษารถไฟฟ้าโมโนเรลนี้ จะตั้งอยู่ที่จุดตรงนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์ประชาชนให้รับทราบข้อมูลเป็นเวลา สาม เดือนด้วยกันนะครับ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ นายกอบจ.ปทุมธานีกล่าวว่า สำหรับโครงการนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ตนดำรงตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีสมัยแรก เพราะตอนนั้นมองแล้วว่ารัชกาลที่สิบ พระราชทานที่ดินถึง สามร้อย ไร่ มาสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่ในจังหวัดปทุมธานี บริเวณคลองที่หกธัญบุรี ซึ่งสวนสัตว์แห่งนี้ถือได้ว่าดีที่สุดในเอเชีย เพราะจะสามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นทวีป และเมื่อมีสวนสัตว์คลองหกแห่งนี้ ที่เป็นที่ทำชื่อเสียงให้กับปทุมธานีและประเทศไทย การจราจรกลับติดขัดไปหมด โดยเฉพาะถนนสายรังสิตนครนายก ถนนสายคูคต และถนนสายคลองหลวงก็ติดหนักมาก จึงต้องรีบดำเนินโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลนี้ขึ้น ซึ่งขณะนี้ได้ผ่านการศึกษาความเหมาะสมมาหมดแล้ว และได้มีการดำเนินการทำโมเดลจำลองเรียบร้อยแล้ว มาตั้งแสดงที่ฟิวเจอร์พาร์ค เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงโครงการดังกล่าว ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร โดยสามารถมองเห็นถึงภาพรวมของโครงการทั้งหมด ว่าโครงการรถไฟฟ้าโมโนเรลในการเดินทางจะเห็นว่าสามารถเชื่อมต่อการเดินทางของรถไฟฟ้าสายสีแดง และสายสีเขียวได้ ทำให้เกิดความสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับโมเดลจะจัดแสดงนั้น เป็นการจำลองเส้นทางในรูทที่หนึ่งและสองเท่านั้น ส่วนในอนาคตจะมีการรูทที่สามเพิ่มขึ้นมาคือตั้งคลองสามธัญบุรีไปสู่คลองสามคลองหลวง ตรงสถานีวัดพระธรรมกาย และมุ่งไปเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่จะต่อขยายมาถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในอนาคตอีกด้วยนะครับ ตอนนี้โครงการคืบหน้าไปเยอะแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเสนอหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถ้ารัฐบาลอนุมัติก็จะติดต่อกลุ่มทุนทั้งจีนและญี่ปุ่น และมีความประสงค์จะร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและเอกชน โดยจะใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาท ซึ่งรัฐจะนำโดยอบจ.ปทุมธานี ตอนนี้ดำเนินการในส่วนของรัฐใกล้เสร็จสิ้นแล้ว จึงสรุปเพื่อชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบนะครับ ส่วนนายอมรเทพผู้จัดการฝ่ายกิจการสัมพันธ์ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค เปิดเผยว่าการจัดแสดงโครงการศึกษารถไฟฟ้าโมโนเรล อบจ.ปทุมธานี และโมเดลรถไฟฟ้าโมโนเรลจำลองนี้ จะตั้งอยู่ที่จุดนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ประชาชนให้รับทราบข้อมูล เป็นระยะเวลา สาม เดือนด้วยกัน เนื่องจากจุดดังกล่าวจะมีประชาชนที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะ เดินทางเข้าออกประตูนี้วันละกว่า หนึ่งหมื่น คน จึงคิดว่าจุดตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ดี ที่จะตอบโจทย์ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลอย่างทั่วถึงข่าว Workpoint รายงานนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฟ้าโมโนเรลนะครับของจังหวัดปทุมธานีนะครับที่จะแก้ไขปัญหารถติดในอนาคตนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่มีการก่อสร้างสวนสัตว์แห่งใหม่อยู่ที่คลองหกธัญบุรีนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าไม่มีรถไฟฟ้าโมโนเรลนี้ ก็อนาคตก็จะมีรถติดมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติการเดินทางของประชาชนในเส้นทาง รังสิตนครนายกนะครับ ก็มีรถติดหนาแน่นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นช่วงวันหยุดหรือช่วงวันปกตินะครับ คลิปนี้ถ้าท่านชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ขอขอบคุณครับ